สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ หัวข้อของคลิปนี้เนี่ยมันมีชื่อว่า ห้า อันดับรถยนต์ดีไซน์แปลกๆที่มีขายอยู่จริง ที่ผมต้องบอกว่ามีขายอยู่จริงเนี่ยเพราะว่าเวลาเรา search ว่ารถหน้าตาแปลกๆรถดีไซน์แปลกๆใน Google ก็มักจะมีรถที่มันแปลกประหลาดจริงๆแต่ว่ามันเป็นรถที่เขา ดี ไอ วาย ขึ้นมาหรือว่าประดิษฐ์มันขึ้นมานะคือไม่ได้มีขายในโรงงานไม่ได้มีขายในแบรนด์นั้นๆแต่ในคลิปนี้เนี่ยผมจะพูดถึงที่เป็น Official หรือว่าที่เป็นแบบโรงงานเขาผลิตออกมาเป็นแบบนี้เลยคือเขาขายกันแบบนี้จริงๆแล้วดีไซน์ตัวรถเนี่ยมันแปลกจริงๆนั่นเองแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกันผมก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้สนใจซื้อขายรถมือสองต้อง เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล อันดับที่ห้าจากแบรนด์มิซูโอกะนะครับแบรนด์นี้เคยทำตลาดในบ้านเราด้วยนะครับและรถรุ่นนี้เนี่ยก็พอมีให้เห็นในบ้านเราแม้ว่าจะน้อยก็ตามชื่อของมันก็คือมิซูโอกะวิลแฟงมากะลองคือเอาง่ายๆว่ามันให้อารมณ์แบบมากะลองที่เป็นขนมจากฝรั่งเศสนั่นแหละรุ่นนี้เนี่ยมีการออกแบบที่ดูน่ารักนะครับทั้งสีสันตัวรถแล้วก็ดีไซน์ตัวรถด้านหน้าของมันเนี่ยจะออกแบบให้มีความพรีเมียมนะครับแล้วก็มีความคลาสสิกแบบผสมผสานกันคือให้อารมณ์แบบรถหรูในอดีตเลยก็ว่าได้แต่ว่าพอมาดูที่ด้านหลังเนี่ยมันกลับแปลกไปนะครับว่าเอ๊ะนี่มันนะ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 นิสสันมาร์ชนี่หว่าใช่ครับพื้นฐานตัวรถของรุ่นนี้ใช้นิสสันมาร์ชที่เราคุ้นเคยนี่แหละครับทำรุ่นนี้ออกมาแม้ว่าหน้าตาด้านหน้าเนี่ยจะไม่ได้เหมือนกับนิสสันมาร์ชเลยนะครับแต่ว่าด้านหลังเนี่ยมันใช่เลยแหละมีการติดตั้งกันชนโครเมียมเพิ่มเข้าไปนะครับเพื่อให้อารมณ์ที่ดูคลาสสิกแต่เอาจริงๆนะคือแบบว่ามันก็ดูแปลกๆตาดีเหมือนกันนะครับคือแบบเอ๊ะนี่มันนี่มันรถอะไรกันวะคือถ้าคนไม่รู้มาดูเนี่ยก็คงจะคิดว่ามันคือนิสสันมาร์ชที่ใส่หน้าตัดรุ่นอื่นเข้าไปนะคือมันนิสสันมาร์ชทั้งคันยกเว้นด้านหน้านั่นแหละเรื่องของภายในเองเนี่ยก็ยังไม่ทิ้งความเป็นนิสสันมาร์ชนะครับเพราะว่าด้วยอารมณ์หัวเกียร์ด้วยอารมณ์พวงมาลัยหรือช่องแอร์เองเนี่ยก็ยังคล้ายกับนิสสันมาร์ชของเดิมอยู่แบบเป๊ะๆเลยแต่ว่าในเรื่องของสีสันภายในรถเนี่ยก็ยังให้อารมณ์ที่มากะลองอยู่นะครับเอาเป็นว่ารุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่หลายๆคนมองว่าดีไซน์ตัวรถเนี่ยมีการออกแบบที่แปลกมากๆนะครับคือด้านหน้าเนี่ยดูคลาสสิกสุดๆแต่ว่าด้านหลังเนี่ยไม่ได้มีความคลาสสิกเลยนะครับคือเป็นตูดนิสสันมาร์ชเดิมๆนี่แหละแต่จะว่าเขาก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าทางมิซูโอกะเองก็มีวิวอีกรุ่นหนึ่งที่ด้านท้ายไม่ใช่นิสสันมาร์ชแบบนี้นะครับคือมีให้เลือกหลากหลายรุ่นนั่นแหละเอาเป็นว่าใครชอบแบบไหนก็จัดรุ่นนั้นไปละกันในประเทศไทยเราเนี่ยมิซูโอกะก็เคยเข้ามาทำตลาดนะครับก็มีหลากหลายรุ่นให้เลือกกันนะมือสองในปัจจุบันเนี่ยสำหรับรุ่นวิวเองก็มีนะครับแต่ว่าหน้าตาอาจจะไม่ได้เหมือนแบบนี้เป๊ะๆหรอกก็ลองไปหาดูแล้วกันนะสำหรับคนที่สนใจ อันดับที่สี่จากแบรนด์เกาหลีนะครับ แบรนด์นี้คือ ซังยอง สตาร์วิก นั่นเอง อีกหนึ่งรุ่นที่หลายๆคนลงความเห็นว่ารุ่นนี้เนี่ยมันมีหน้าตาแปลกประหลาดนั่นเอง ซึ่งความแปลกที่เราเห็นได้นะครับจะมาจากตรงด้านท้ายของตัวรถนะครับที่มีการออกแบบที่ให้อารมณ์แบบดาดฟ้าเรือเลยนะครับคือแบบมันให้อารมณ์ที่แปลกตามากๆ ซึ่งจากที่ไปอ่านบทสัมภาษณ์ของผู้ออกแบบเนี่ยเขาอยากออกแบบให้ตัวรถไม่เหมือนใครนะครับคือซังยองในตอนนั้นเนี่ยเป็นแบรนด์ใหม่ก็คืออยากออกแบบให้รู้สึกว่ารุ่นนี้มีดีไซน์ที่น่าจดจำใครเห็นก็จำได้อะไรแบบนั้นนะเอาจริงๆก็อืมนะผมก็จำได้เหมือนกันแหละคือเห็นครั้งเดียวก็ตราตรึงใจเลยนะครับส่วนดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรแปลกประหลาดสักเท่าไหร่แต่ว่าเรื่องของดีไซน์ตัวรถเนี่ยมันอาจจะออกไปทางอารมณ์ของ Mercedes-Benz สักเล็กน้อยนะครับเพราะว่าทาง Mercedes-Benz เองเนี่ยก็มีส่วนร่วมในการพัฒนารุ่นนี้เหมือนกันคือมันก็เลยให้กลิ่นอายของ Mercedes-Benz เล็กน้อยนะครับซึ่งเครื่องยนต์เองเนี่ยก็ถูกนำมาจาก Mercedes-Benz นะครับเอาจริงๆแล้วหลายๆอย่างในรุ่นนี้เนี่ยก็มาจาก Mercedes-Benz หมดเลยการขับขี่เนี่ยหลายๆคนก็มักจะพูดนะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรถรุ่นหนึ่งที่ขับขี่ดีมากใช้งานดีมากคือเป็นรถตู้ที่ไม่เหมือนรถตู้นะคือมันมีความหรูหรามีความสบายแฝงอยู่นะครับในสมัยนั้นเนี่ยรถตู้เองก็อย่างที่เรารู้กันนะในช่วงยุค สองพัน เนี่ยก็ไม่ได้มีรถตู้หรูๆอย่างทุกวันนี้นะครับซังยองสตาร์วิกเองเนี่ยก็เลยเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่หลายๆคนเลือกไปใช้กันแม้ว่าหน้าตาของมันเนี่ยอาจจะดูแปลกไปสักนิดนึงแต่การใช้งานเนี่ยมันดีนะครับมันก็เลยเป็นที่นิยมอยู่บ้างในกลุ่มผู้ใช้งานรถตู้ประเภทนี้นะ อันดับที่สามจากค่าย Toyota และรุ่นนี้มีชื่อว่า Toyota Will วี ไอ หรือว่า Will ซิก นั่นเอง ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยมีความแปลกนะครับ ตรงหน้าตาของตัวรถเนี่ยมันให้อารมณ์ที่แบบน่ารักน่ารักนะครับ แต่ว่าด้านท้ายของตัวรถเนี่ยตรงกระจกด้านหลังนะครับมันแปลกมากๆเลย คือตั้งแต่กระจกหลังถึงฝากระโปรงท้ายรวมไปถึงกระจกหน้าต่างด้านข้างนะครับซ้ายขวาเลยนะมันให้อารมณ์ที่แบบรถการ์ตูนสุดๆไปเลยอะคือมันมีการออกแบบที่มันเหนือกฎธรรมชาติมากๆเลยนะครับคือผมไม่รู้เหมือนกันว่าเวลาเราขับขี่รถรุ่นนี้แล้วเราจะรู้สึกยังไงนะแต่ว่ามันแปลกสุดๆเลยสำหรับสายตาผมและด้วยความน่ารักของรถรุ่นนี้นะครับมันก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยนำเข้ามาจดประกอบในไทยนะครับในช่วงที่นิสสันคิวเข้ามาเนี่ยผมคิดว่ารุ่นนี้เองเนี่ยก็มีเข้ามาบ้างนะซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็เคยเห็นตัวเป็นๆอยู่นะครับซึ่งตอนเห็นครั้งแรกเนี่ยก็รู้สึกแบบเอ๊ะรถอะไรวะไม่เคยเห็นมาก่อนเลยคือมันเป็นรถที่มีดีไซน์แปลกมากๆจนเรารู้สึกว่าเขาสร้างรถรุ่นนี้ขึ้นมาเองเลยด้วยซ้ำนะครับจนกระทั่งมาหาข้อมูลตอนหลังนี่แหละก็เลยรู้ว่าอ๋อรถรุ่นนี้มันคือ Toyota Will เหรอเนี่ยซึ่งเครื่องยนต์ของรุ่นนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากนะเป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ หนึ่ง พันสามร้อย ซีซี twin cam สิบหก วาล์วนะครับ คือเครื่องยนต์แบบนี้เนี่ยช่างแถวบ้านก็ซ่อมได้อย่างแน่นอนนะ แต่ที่น่าห่วงก็คือเรื่องของราคารถต่างหากล่ะ ด้วยความที่มันเป็นรถจดประกอบราคาของมันก็เลยพุ่งสูงมากๆนะ ตอนนี้เท่าที่เห็นนะครับ ราคาน่าจะอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า แสนบาท คือถ้าเทียบกับปีรถซึ่งก็เป็นปี สองพัน นะครับ แล้วก็เทียบกับออปชั่น เทียบกับเครื่องยนต์ที่ให้มาเนี่ย ราคานี้โคตรแพงเลยนะ แต่ถ้าเทียบกับหน้าตาตัวรถความแปลกของตัวรถเวลาคุณไปขับแล้วมันเท่ ไป meeting แล้วมันเท่ คือมันค่อนข้างจะคุ้มค่ามากเลยกับราคานี้ อันดับที่สองนะครับจากค่ายนิสสันและนี่คือ Nissan S-Cargo นั่นเอง รุ่นนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่ามีดีไซน์ที่แปลกตามากๆนะครับ คือเห็นครั้งแรกก็รู้สึกเลยว่า เอ๊ะ นี่มันรถอะไรวะเนี่ย ซึ่งตัวรถรุ่นนี้เนี่ยถูกขายในช่วงต้นๆยุค เก้าสิบ นะครับ คือเป็นช่วงเดียวกับ Nissan Figaro นั่นแหละ อารมณ์ตัวรถเนี่ยก็ใกล้เคียงกับ Nissan Figaro สุดๆไปเลย ซึ่งตัวรถเองเนี่ยมันให้อารมณ์รถส่งของมากกว่ารถใช้งานนะครับ ก็แง่แหละชื่อมันก็บอกอยู่นะว่า S-Cargo แม้ว่าดูจะบรรทุกอะไรไม่ค่อยได้นะครับ แต่จริงๆในประเทศญี่ปุ่นช่วงที่รุ่นนี้ใช้งานกันจริงๆเนี่ย มันก็สามารถใช้งานได้นะครับ คือเป็นรถส่งขนมปัง รถส่งของ รถส่งพัสดุเล็กๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือมันก็เหมาะกับประเทศญี่ปุ่นดีนะ คือของญี่ปุ่นก็จะเล็กๆน่ารักนะครับ มีกิมมิค มีความน่าสะสมอะไรแบบนี้แหละ คือด้วยความที่รถรุ่นนี้เนี่ยมันน่ารักนะ ในปัจจุบันเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นรถสะสมของใครหลายๆคนเลยก็ว่าได้ และเวลาขับขี่ไปไหนนะครับ ผมว่ามันแปลกมากๆเลย ซึ่งดีไซน์ตัวรถเนี่ยมันมีความโค้งมนนะครับ คือแบบมันมีความโค้งจนน่ารักมากๆ และที่สำคัญเนี่ยไฟหน้าของมันเนี่ยเหมือนตากบเล็กๆนะครับ สองดวง คือมันดูจิ้มลิ้มสุดๆไปเลยส่วนเรื่องของราคาที่ขายในไทยเนี่ยก็ไม่ได้จิ้มลิ้มเหมือนตัวรถนะครับ เพราะปัจจุบันเนี่ยเราหารุ่นนี้กันได้อยู่ประมาณ ห้าแสน ถึง เจ็ดแสน บาทเลยนะ คือเป็นราคาที่ค่อนข้างสูงมากๆ ถ้าเทียบกับตัวรถเล็กๆแบบนี้ แต่ก็อย่างที่บอกครับว่ารถนำเข้ารถจดประกอบอะไรก็แพงไปหมดนะ สำหรับคนที่เงินเหลือเยอะๆ แล้วก็สนใจรถเล็กๆเนี่ยผมว่ารุ่นนี้เองก็เป็นรุ่นที่น่าสะสมนะครับ แต่ส่วนคนที่เงินไม่ได้เหลือเยอะมากแต่อยากได้รถสักคันเนี่ยก็คลิกลิงก์ด้านล่างนะครับ เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูลนะ ก็ไม่ได้แค่ประมูลอย่างเดียวมีรถขายด้วยนะ มีทั้งดาวมีทั้งผ่อนครบสุดเลย เอาเป็นว่า description มีลิงก์อยู่นะครับ สามารถคลิกเข้าไปดูได้ และก็มาถึงอันดับที่หนึ่งของคลิปนี้นะครับ ชื่อของมันก็คือ Fiat Multipla ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยดีไซน์หน้าตาของมันค่อนข้างจะแปลกมากๆนะครับ ไฟหน้าของตัวรถเนี่ยเรียกได้ว่ามีถึงสี่ดวงด้วยกัน คือผมไม่แน่ใจนะครับว่าเอ่อไอไฟตรงข้างกระจกด้านหน้าเนี่ยมันมีไว้ตัดหมอกหรือเปล่า แต่ด้วยความที่มันเปิดได้นะครับเหมือนไฟปกติทั่วไปเลย ซึ่งไฟสี่ดวงด้านหน้าเนี่ยมันไม่ได้แปลกมากหรอก แต่ว่าตำแหน่งที่ถูกวางเนี่ยมันวางอยู่ข้างกระจกด้านหน้าถึงสองดวงเลยนะครับ มันให้อารมณ์ที่แปลกตรงนี้นั่นเอง และความแปลกถัดมานะครับนั่นก็คือ body ของตัวรถเนี่ยมันดูไม่ค่อยจะสมดุลกันสักเท่าไหร่นะคือถ้ามองจากสายตาเนี่ย body ตัวรถเนี่ยก็เหมือนรถเก๋งทั่วไปนะครับแต่ส่วนของหลังคาเนี่ยโดยเฉพาะความสูงนะมันให้อารมณ์เหมือนกับพวกรถแวนนะครับเหมือนกับนำหลังคาของรถแวนมาใส่ในรถเก๋งทั่วไปยังไงอย่างนั้นคือรูปแบบของตัวรถเนี่ยมันดูไม่สมดุลกันเลยนะคือมองครั้งแรกเนี่ยก็รู้ได้เลยว่ารุ่นนี้เนี่ยมันมีดีไซน์แปลกๆคือแบบมันดูไม่เข้ากันยังไงก็ไม่รู้ซึ่งจากที่ไปตามหาข้อมูลต่างๆนานามานะครับพบว่าหลายๆคนลงความเห็นให้ว่ารุ่นนี้มีดีไซน์การออกแบบที่แปลกที่สุดเท่าที่เคยเห็นมานะครับเอาจริงๆมันก็น่าจะมีอีกหลายรุ่นแหละที่มันแปลกพอๆกับรุ่นนี้แต่ว่าเจ้า Fiat Multipla คันนี้เนี่ยมันอาจจะมีดีไซน์ที่ทำให้หลายๆคนจดจำมันได้นะมันก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยลงความเห็นว่ารถที่มีดีไซน์แปลกๆจากโรงงานเนี่ยก็น่าจะเป็นรุ่นนี้เนี่ยแหละ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้หากคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เอาไว้เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับเพื่อนๆหรือท่านผู้ชมท่านใดมีข้อมูลเพิ่มเติมหรือมีรุ่นอื่นที่รู้สึกว่าแปลกก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับก่อนที่จะจากลากันไปในคลิปนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณ เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้ด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณของขวัญปีใหม่จากคุณต้นนะครับเขาส่งเสื้อเท่ๆมาให้นะครับเป็นลายรถนะครับซึ่งก็มีสองลายที่เขาส่งมาให้ผมนะครับมี Nissan Silvia เอส สิบห้า กับ Toyota Corolla เอ อี แปดหก นะครับผมสำหรับคนที่สนใจเสื้อแบบนี้นะครับเอ่อไม่มีขายนะครับแต่ถ้าคนสนใจเยอะๆเนี่ยเขาก็คงจะทำขายละมั้งส่วนคลิปนี้ตัวผมเองคงต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ